สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยิ้มหรือยังคะ
ยิ้มยิ้มกันเถิดนะ ยิ้มนั้นพาคลายเศร้า ยิ้มทำให้คลายเหงา ยิ้มพาเราเพลินใจ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ พบกับรายการสุขภาพจิตทางอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะสนทนากับคุณผู้ฟังในเรื่องของ คุณค่าของชีวิตครับ คือเรื่องของคุณค่ากับความรู้สึก มีคุณค่า ความภาคภูมิใจในชีวิตเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากในทางสุขภาพจิตนะครับ ฟังฟังไปส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เป็นนามธรรม แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วก็แปลงให้เป็นรูปธรรมได้ครับ ชีวิตที่ไร้คุณค่าไร้ความภาคภูมิใจนั้นเนี่ยนะครับ เป็นชีวิตที่ขาดวัคซีนครับ เจอเจอปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆก็ปรับตัวไม่ได้ ร้ายแรงที่สุดก็ถึงขั้นฆ่าตัวตายนั่นแหละครับซึ่งก็เคยได้ยินข่าวเป็นประจำ ว่ามีการฆ่าตัวตายกันนะครับ คือชีวิตที่ไร้คุณค่านี่นะครับเป็นชีวิตที่ หากเป็น เยาวชนก็มักจะพบว่า กลายเป็นเด็กเกเร เป็นเด็กที่ ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเสพยาเสพติดสำเร็จเทเมาเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยนะครับ คือบางทีเนี่ยเด็กๆและเยาวชนเองก็ไม่รู้ว่า พฤติกรรมที่เขาเป็นอยู่นั่นน่ะ มันเกิดจากความอ้างว้างและร้าวราน ร้าวลึกอยู่ในหัวใจลึกๆแล้วก็รู้สึกว่าไร้คุณค่านะครับ โดยที่เรื่องของความไร้คุณค่าในชีวิตนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ อย่างเช่น ในงานศิลปะบำบัดของสถานช่วยเหลือเยาวชนแห่งหนึ่งนะครับ นักศิลปะก็ชวนเอ่อก็ชวนเยาวชนนะครับให้วาดรูปเกี่ยวกับตัวเองครับ ก็พาเยาวชนมานั่งกันเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่ม แล้วก็ให้แต่ละคนวาดรูปตัวเอง เยาวชนจำนวนหนึ่งก็วาดรูปตัวเองบางคนก็นึกอยู่นานนะครับ ที่จะวาดรูปที่สะท้อนความเป็นตัวเองนะ บางคนใช้เวลานึกนานมากนะครับร่วมครึ่งชั่วโมงก็ยังวาดไม่ออกครับ จนกระทั่ง เมื่อได้รับการกระตุ้นให้วาดให้จินตนาการถึงตัวเองเกี่ยวกับรูปที่เขาจะวาดกับรูปที่ออกมาว่ามีความหมายอะไรเกี่ยวกับตัวเองนะครับ ก็มีเยาวชนวาดนะครับ เช่นเยาวชนคนหนึ่งครับ เขาวาดรูปก้างปลาครับ วาดรูปก้างปลานะครับคือให้วาดรูปตัวเองแต่เขาวาดรูปก้างปลา ก้างปลาเยอะแยะเต็มกระดาษเลยครับ แล้วเราก็ถามเขาว่า เพราะอะไรเขาจึงวาดรูปก้างปลาแล้วก้างปลานั้นมีความหมายอะไรกับเขาหรืออย่างไร เขาตอบว่ายังไงรู้ไหมเขาตอบว่า ก้างปลาเนี่ยนะขนาดหมากับแมวมันยังไม่ยอมกินเลยครับ คุณผู้ฟังเข้าใจความหมายตรงนี้ไหมครับว่าหมายความว่าอะไร คือหมายความว่าเยาวชนคนนี้เด็กๆคนนี้มองว่า ขนาดก้างปลาเนี่ยหมากับแมวยังไม่กินเลยนี่เป็นภาษาของเขาเลยนะครับ มันหมายความว่าตัวเขาเองนะไร้คุณค่าถึงขั้นหมากับแมวก็ไม่กินเหมือนกัน แล้วลองนึกภาพดูสิครับว่าถ้าเยาวชนคนหนึ่งมีความรู้สึกเช่นนั้นต่อตัวเองเนี่ยหมายความว่าไร้ที่พึ่งพิงไร้ครอบครัวหรือมีครอบครัวก็ไม่ได้รู้สึกถึงความรักความอบอุ่นจากบุคคลในครอบครัวอย่างนั้นเนี่ย โอ้โหอันตรายมากครับคุณคุณผู้ฟังครับจะส่งผลต่อชีวิตเขาในอนาคตที่ที่ย่ำแย่มากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสักคนหนึ่ง ที่ให้ความหมายตัวเองเป็นก้างปลาเนี่ย ผมว่ามันรุนแรงมากในการไร้ความภูมิใจนะ ในขณะที่เยาวชนอีกคนหนึ่ง เขาวาดรูปผีเสื้อครับ นะก็วาดรูปผีเสื้อ ทีนี้การแปลความหมายอย่างเงี้ยเราต้องให้เขาแปลเอง ไม่ใช่แปลความหมายจาก นักศิลปะหรือจาก ผู้ช่วยเหลือจากความหมายจากคนนอกต้องเป็นความหมายของเขาเองครับ เขาบอกว่าที่เขาวาดรูปผีเสื้อเนี่ย หมายความว่าชีวิตเขาเนี่ยเป็นชีวิตที่ล่องลอยไปเรื่อยๆไร้หลักแหล่งแห่งที่ ก็คือเป็นเยาวชนที่เร่ร่อนนะครับ ไม่มีหลักแหล่งแห่งที่ ไม่มีบ้านเป็นที่เป็นเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆครับก็เขาก็ให้ความความหมายเกี่ยวกับตัวเขาว่าตัวเขาหมายถึงความร่อนเร่ครับ ในขณะที่เยาวชนอีกคนหนึ่ง วาดภาพป่าไม้ครับ เราก็แปลกใจนะครับ เอ๊ะ ป่าไม้เกี่ยวอะไรกับตัวเขาและตัวเขาเกี่ยวอะไรกับป่าไม้อะครับ ก็ต้องให้เขาเป็นคนแปลความหมายอยู่ดีอะครับในที่สุดเขาแปลความหมายว่าที่เขาวาดถึงตัวเขา ว่าเป็นรูปป่าไม้เนี่ยเนื่องจากว่า เขาอธิบายว่าชีวิตเขาเนี่ย เหมือนเดินอยู่ในป่าอย่างโดดเดี่ยวไร้ที่พึ่งพิง แล้วก็ไม่มีบ้านจะอยู่ครับ คือเหมือนอ้างว้างอยู่ในป่าแต่เพียงผู้เดียวอะครับ เออนะคุณผู้ฟังครับ ฟังสามรายที่ผ่านมานี่ ฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ ลองนึกย้อนดูสิครับว่า หากลูกหลานของเราเนี่ย บอกว่าชีวิตเขาเหมือนก้างปลาเนี่ย พ่อแม่ผู้ปกครอง ญาติญาติเราจะรู้สึกยังไงครับ แล้วหากลูกหลานของเราบอกว่าชีวิตเขาเหมือนผีเสื้อต้องล่องลอยไปเรื่อยๆ ไม่มีหลักแหล่งแห่งที่จะพึ่งพิง แล้วเช่นเดียวกันหากลูกหลานของเราเนี่ย วาดรูปของเขาเกี่ยวกับตัวเขาว่าเหมือนป่าไม้คือเหมือนเดินอยู่ท่ามกลางป่าไม้โดดเดี่ยวไร้ที่พึ่งเนี่ย อันตรายมากนะครับอันตรายทางจิตใจจิตวิญญาณที่ไร้เครื่องยึดเหนี่ยวนะครับอาจจะส่งผลให้เกิดความ ย่ำแย่ในชีวิตอนาคตอีกเยอะแยะมากทั้งชีวิตส่วนตัวครอบครัวและสังคมโดยรวมครับ อ่าแล้วก็ต่อมานะครับ เราก็ให้เขียนครับว่าอ่าถ้าให้ เด็กๆทุกคนขอพรสักสามข้อเนี่ย ให้ทุกคนเขียนมาสามข้อว่าทุกคนอยากได้พรอะไรแล้วทุกคนอยากได้อะไรนะครับ ก็พบว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเด็กๆจะเขียนว่าขอความรักตลอดกาล หมายความว่าเด็กๆเหล่านี้ขาดความรักขาดความอบอุ่นขาดที่พึ่งพิงครับ คุณผู้ฟังครับที่ยกตัวอย่างมาประมาณสามรายเนี่ยนะครับเพื่อชวนให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้เห็นว่า ปรากฏการณ์ดังกล่าวเนี่ยสะท้อนความคิดหลายประการนะครับนั่นคือเขาเหล่านั้นไร้ความภูมิใจ ไร้ที่พึ่งไร้คุณค่าไร้ความหมายและไร้ความรักนั่นเองครับ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นรากฐานของความสมบูรณ์ทางด้านจิตใจนะครับ เมื่อศึกษาย้อนไปในกลุ่มเยาวชนและรวมถึงผู้ใหญ่ที่กระทำความผิดทางสังคมมากมายเนี่ยครับ มักจะพบว่าปัจจัยทางด้านจิตวิทยา แทบทั้งหมดนะครับเกิดจากชีวิตส่วนใหญ่ในวัยเด็กและวัยรุ่นเนี่ย มักจะเติบโตมาอย่างไร้คุณค่าและไร้ความรักนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีชีวิตอย่างไร้คุณค่าและไร้ความรักไร้ความหวังและไร้ความหมายเนี่ย เป็นเรื่องราวของชีวิตที่ แร้นแค้นนะครับ การที่ใครสักคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาอย่างไร้คุณค่าและไร้ความรักและแร้นแค้นในเรื่องดังกล่าวนั้น ไม่ได้หมายถึงการเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนข้นแค้นหรือแตกแยกเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวอย่างใด แต่ว่าเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวต่างหากครับแม้บางครอบครัวเนี่ยจะพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยและสถานะทางสังคมสูงส่งครับ แต่ก็พบว่าปฏิสัมพันธ์ที่มีต่อลูกหลานเนี่ยเป็นไปในทางลบซึ่งไม่ส่งผลให้เขาเหล่านั้นเกิดความรักเกิดความภาคภูมิใจในชีวิตได้เลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่จะ ช่วยให้เยาวชนหรือบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดหรือบุคคลที่เราดูแลอยู่เนี่ย ให้เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเขามีคุณค่าตัวเขามีความหมาย ตัวเขามีความหวังแล้วก็ตัวเขารู้สึกถึงความรัก และคุณค่าในตัวเองเนี่ย สำคัญที่สุดคือเกี่ยวกับวิถีหรือวิธีปฏิบัติต่อเขาต่างหากนะครับไม่ได้เกี่ยวกับสถานะอื่นใดเลย การมีชีวิตที่เติบโตมาท่ามกลางบรรยากาศที่ไร้ความภูมิใจ ไร้ที่พึ่งไร้คุณค่าไร้ความหมายและไร้ความรักนั้น ไม่ต่างอะไรกับต้นไม้ที่เติบโตขึ้นมาในทะเลทราย ที่เต็มไปด้วยความร้อนรุ่มแห้งแล้งไร้ความร่มเย็น เป็นการเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความเปราะบางและไร้ภูมิต้านทานทางใจครับ เมื่อเขาเหล่านั้นพบความรุนแรงและถูกรุมเร้าด้วยปัญหาต่างๆในชีวิตจากปัจจัยภายนอกแล้วแล้วก็ จะส่งผลให้เขาล้มลงได้ง่ายมากครับเพราะว่าการไร้ภูมิต้านทานทางใจนั้นเนี่ย จะเป็นผลทำให้เขา คิดสั้น แล้วก็ปรับตัวยากครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นคนฆ่าตัวตายทั้งหลายเนี่ย นอกจากปัจจัยทางด้านสารเคมีในสมองการเจ็บป่วยด้านจิตเวชแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยครับส่วนสำคัญที่เป็นรากฐานรากเหง้าของปัญหาทั้งหมดก็คือคนเหล่านั้นรู้สึกว่าตัวเองไร้ความภูมิใจนั่นเองครับไร้ความหวังไร้ความหมายก็เลยไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปทำไมนะฮะก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการฆ่าตัวตายเป็นผลลัพธ์สุดท้ายของการไร้ความภูมิใจนั่นเองครับถือเป็นความรุนแรงที่สุดในปัญหาด้านสุขภาพจิตนะครับ แล้วก็ปัญหาเหล่านี้ก็เกิดขึ้นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เราก็จะเห็นทางสื่อสารมวลชนอยู่เป็นระยะระยะใช่ไหมครับเดี๋ยวคนนั้นฆ่าตัวตายเดี๋ยวคนนี้ฆ่าตัวตายเดี๋ยวเด็กเดี๋ยววัยรุ่นเดี๋ยวผู้ใหญ่เดี๋ยวผู้สูงอายุมีหมดเยอะแยะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราเลี้ยงดูบุคคลที่อยู่ในครอบครัวคนที่เราต้องดูแลเอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนให้เติบโตมาอย่างมีความรักความภาคภูมิใจ แล้วก็ให้ชีวิตเขามีความหมายให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่านั้นเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับการต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองไปเลี้ยงดูนะครับเกี่ยวกับวิธีการหรือปฏิสัมพันธ์ต่างหากที่จะทำให้เขาเหล่านั้นเติบโตมาอย่างภาคภูมิใจครับ เอาละครับส่วนวิธีการ ที่จะเลี้ยงดูเขาวิธีการที่จะช่วยให้เยาวชนเติบโตมาอย่างมีความรักมีความหวังมีความหมายมีความภาคภูมิใจนั้น เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวช่วงที่สองของรายการ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับช่วงนี้นะครับ ก็จะพักสักครู่หนึ่งเชิญคุณผู้ฟัง ทุกท่านพบกับสิ่งที่น่าสนใจครับ
ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้ เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิต ดูน่ะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
<coughs> อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดย กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
คุณผู้ฟังที่เคารพครับ การที่จะทำให้บุคคลที่เรารัก หรือคนที่อยู่ร่วมกันเกิดความรัก เกิดความรู้สึกมีที่พึ่ง เกิดความมีคุณค่า มีความหมาย แล้วก็มีคุณค่าต่อกันนั้นเนี่ย สามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับ การที่จะช่วยให้คนที่เราดูแลอยู่ เป็นคนที่มีความรักความภูมิใจ สิ่งแรกที่พึงต้องทำกันก็คือ หนึ่งเนี่ย ต้องรู้จักชื่นชมยินดีซึ่งกันและกันครับ การที่รู้จักชื่นชมยินดีซึ่งกันและกันนั้นเนี่ย เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข การที่จะชื่นชมยินดีซึ่งกันและกันเนี่ย จะต้องมีพื้นฐานของการอยู่ด้วยกันอย่างค้นหาคุณงามความดีของกันและกัน แล้วก็มองกันในด้านดี แล้วก็หยิบเอาความดีนั้นมาชื่นชมครับ จึงจะส่งผลให้เกิดความรู้สึกที่ดีงาม แล้วปฏิบัติดีต่อกันได้จริงๆ เช่นเยาวชนคนหนึ่งเนี่ย หากเราต้องดูแลเนี่ย ก็ให้ค้นหาคุณงามความดี เขาให้มากๆ แล้วนำความดีนั้นมาชื่นชมครับ ส่วนเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นหรือเป็น พฤติกรรมในตัวเขาเนี่ย ก็ค่อยๆแนะนำค่อยๆสั่งสอนนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย เรามักจะไปเน้นย้ำที่ พฤติกรรมแย่ๆแล้วก็ย้ำอยู่นั่นแล้วก็บอกให้ปรับบอกให้เปลี่ยนแต่เมื่อไหร่ที่เขาทำความดีหรือเมื่อเขามีเรื่องดีๆอื่นๆเยอะแยะเนี่ย พ่อแม่ผู้ปกครองหรือคุณครูหรือบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยไม่ค่อยชื่นชมนะเมื่อไม่ค่อยชื่นชมพูดง่ายๆคือไม่เคยฉีดวัคซีนใจให้เขาเลยไงครับ เจอแต่เรื่องแย่ๆแล้วก็กระหน่ำซ้ำเติมหรือหรือหรือ ชี้จุดไปตรงนั้นนะครับ เด็กๆและเยาวชนเองก็จะรู้สึกได้ว่า เออชีวิตทำไมมีแต่เรื่องแย่ๆ เดี๋ยวก็เรื่องนั้นแย่เดี๋ยวก็เรื่องนี้แย่เดี๋ยวก็ให้ปรับนั่นเดี๋ยวก็ให้ปรุงนี่เยอะแยะไปหมดเลยในขณะที่เมื่อเขาทำเรื่องดีๆเนี่ยเราไม่ชื่นชมเขาเองก็บางทีเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่เขาทำมาน่ะเรื่องดีๆก็มีเยอะแยะแต่เมื่อไม่ได้รับการหยิบยกย่องชื่นชมก็ไม่รู้ว่านั่นคือได้ทำดีครับ ดังนั้นการ ค้นหาคุณงามความดีของเขาแล้วหยิบมาชื่นชมเนี่ย เป็นทั้งกตัญญูกตเวทิตานะฮะถ้าพูดในทางธรรมะทางพุทธศาสนาเนี่ยนะครับกตัญญูคืออะไรกตัญญูก็คือการรู้คุณรู้คุณค่าของเขารู้คุณค่าของเยาวชนรู้คุณค่าของบุคคลคนนั้นว่าเขามีคุณค่า เมื่อมีคุณค่าแล้วหยิบคุณค่านั้นมาชื่นชมเนี่ย ทั้งชมให้เจ้าตัวฟังเองและชมให้คนอื่นฟังด้วยว่าเด็กคนนี้คนคนนั้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เนี่ยการหยิบคุณงามความดีของบุคคลขึ้นมาชื่นชมนั้นภาษาบาลีคือกตะเวทิตาครับ ดังนั้นสังคมทุกวันเนี่ยสังคมส่วนใหญ่เนี่ย เป็นสังคมที่กตัญญูหรือสำนึกรู้คุณกันอยู่ในใจเนี่ยเยอะแยะมากครับ แต่ไม่เคยมีกตะเวทิตาหรือมีกตะเวทิตาน้อยเมื่อมีกตะเวทิตาน้อยก็หมายความว่ามีการชื่นชมยินดีกันน้อยเมื่อมีการชื่นชมยินดีกันน้อยก็หมายความว่ามีมุทิตาจิตต่อกันน้อยไงครับ มุทิตาก็จะตรงข้ามกับริษยานั่นนะครับ เมื่อไรอิจฉาริษยากันก็ พูดสื่อสารออกมาเด่นชัดทีเดียวเชียวแทบไม่ต้องกระตุ้นเร้าอะไรเลยแต่เมื่อเห็นคุณงามความดีกันจะหยิบกันมาชื่นชมนี่โอ้คิดนานทีเดียวเชียวเพราะว่ามันฝืนสัญชาตญาณมนุษย์ครับ นั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยการที่จะช่วยจะช่วยให้เยาวชนมีคุณค่ามีความหวังมีความหมายขึ้นมาเนี่ยข้อแรกคือค้นหาคุณงามความดีของเขาแล้วหยิบมาชื่นชมยินดีซึ่งกันและกันครับจะส่งผลให้เกิดวัคซีนใจได้เป็นอย่างดี อ่านั่นคือข้อหนึ่งนะฮะ ต่อไปข้อสองครับทำไงต่อครับข้อสอง สื่อสารต่อกันด้วยความเป็นมิตรครับคุณคุณผู้ฟังที่เคารพครับสื่อสารด้วยความเป็นมิตรทำไงครับคือสื่อสารด้วยกริยาวาจาที่อบอุ่นนุ่มนวลทั้งภาษากายภาษาสายตาทั้งภาษาพูดนะครับ ไม่กระทบกระเทียบเหน็บแนมนะครับแล้วก็สื่อสารด้วยระดับน้ำเสียงที่เป็นกลางๆนะครับจะให้ความหมายถึงความห่วงใยใส่ใจนะครับ คือการสื่อสารด้วยน้ำเสียงที่เป็นกลางๆเนี่ยสำคัญมากนะครับ คือถ้าพูดเสียงสูงกับลูกเนี่ยมีผลการวิจัยในต่างประเทศเยอะแยะมากนะครับว่า แม่ที่พูดเสียงสูงกับลูกนั้นลูกก็ชอบหนีออกบ้านครับ ลูกก็ไม่ค่อยอยู่บ้านน่ะเพราะพูดเสียงสูงนะมันฟังแล้วมันมันรู้สึกข่มเหงฟังแล้วมันถูกมีความรู้สึกเหมือนถูกถากถางอ่ะมันเป็นความหมายโดยนัยยะครับ ฉะนั้นเนี่ยการจะสื่อสารด้วยความเป็นมิตรเนี่ยจะต้องสื่อสารด้วยน้ำเสียงระดับกลางๆครับ พลังของการสื่อสารเนี่ยครับจะส่งผลถึงขั้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็เยียวยาจิตใจได้ด้วยนะครับ นั่นคือควรจะสื่อสารด้วยความสุภาพสื่อสารด้วยเนื้อหาที่เป็นการห่วงใยใส่ใจซึ่งกันและกันสื่อสารด้วยการยกย่องชื่นชมรู้จักขอบคุณรู้จักขอโทษรู้จักให้อภัยรู้จักไว้วางใจซึ่งกันและกันแล้วก็ใส่ใจสอบถามสารทุกข์ ต่อกันและกันนะครับไม่เหยียดหยามทั้งกริยาวาจา ถ้าทำได้เช่นนี้จะทำให้บรรยากาศของการสื่อสารเนี่ยเป็นมิตรต่อกันในครอบครัวและสังคมได้ครับ ต่อมาข้อสามครับการที่จะทำให้คนมีความหวังมีความหมายมีคุณค่าขึ้นมาเนี่ย จะต้องเป็นที่พึ่งพิงต่อกันได้ครับ การที่คนแต่ละคนสามารถเป็นที่พึ่งพิงต่อกันได้เนี่ย การสามารถเป็นที่พึ่งพิงนั้นเป็นวิธีการสำคัญครับที่จะทำให้คนเกิดความภาคภูมิใจมีความมั่นคงทางด้านจิตใจ เพราะการมีใครสักคนหรือสักกลุ่มหนึ่งที่เชื่อมั่นได้ว่าเป็นที่พึ่งพิงและเกื้อกูลต่อกันได้แม้ในยามยากเข็ญเนี่ยนะครับจะช่วยให้คนเรามีพลังใจอย่างยิ่งในทุกช่วงวัยของชีวิต นั่นคือข้อสามนะคือเป็นที่พึ่งพิงต่อกันได้ครับ ต่อมาข้อสี่ครับ การจะทำให้คนมีความภาคภูมิใจมีความหวังมีความหมายเนี่ยหรือมีความรักเนี่ย จะต้องสร้างความหมายที่ดีงามต่อกันครับ การสร้างความหมายที่ดีงามต่อกันนั้นหมายความว่า สร้างได้ทั้งการสื่อสารที่แสดงความห่วงใยใส่ใจ และการให้คุณค่ากับโอกาสสำคัญในชีวิตของบุคคล ด้วยการร่วมแสดงความยินดียกย่องเชิดชูทั้งในระดับบุคคลในครอบครัวจนถึงการประกาศเกียรติคุณที่ยิ่งใหญ่ในระดับสังคมนะครับแม้กระทั่งลูก สอบผ่าน ก็ให้รางวัลก็ทำได้วันเกิดเขาก็แสดงสื่อสาร ยินดีในวันเกิดอวยพรวันเกิดก็เป็นการ ให้คุณค่าและความหมายในทางที่ดีต่อกันให้ปากกาสักแท่งหนึ่งแท่งละห้าบาทสิบบาทแต่คุณค่ามันทางใจมันสูงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือการให้ความหมายที่ดีต่อกันในทุกช่วงวัยและโอกาสสำคัญของชีวิตในแต่ละช่วงเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายด้วยครับนั่นคือการให้คุณค่าและความหมายต่อชีวิตครับ ต่อมาข้อห้าครับข้อสุดท้ายครับ การดูแลเอาใจใส่และเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ การที่คนเราเรียนรู้ซึ่งกันและกันและเอาใจใส่กันเนี่ย หมายความว่า เรียนรู้ทุกอย่างของกันและกันเรียนรู้ถึงความชอบความไม่ชอบเรียนรู้ถึงบุคลิกเรียนรู้ถึงจิตใจเรียนรู้ถึงลักษณะงานลักษณะการเรียนการทำงานเรียนรู้ถึงงานอดิเรกเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะว่า นิยามของคำว่ารักเนี่ยคือ care and study care คือดูแลเอาใจใส่และเรียนรู้ในสิ่งที่เรารักครับ แล้วก็นอกจากเรียนรู้ในสิ่งที่เรารักแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ในสิ่งที่เรารักอย่างที่เขาเป็นอยู่ นั่นหมายความว่าในทางจิตวิทยาเนี่ยมนุษย์มีความแตกต่างระหว่างบุคคล คือจะไม่มีใครเหมือนใครเลยนะฮะนั้นการยอมรับความแตกต่างของแต่ละคนยอมรับคนอย่างที่แต่ละคนเป็นอยู่เนี่ย นั่นแหละครับคือความหมายของการ ดูแลเอาใจใส่และเรียนรู้และยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็น คือสุดยอดของ คำว่ารักครับ ดังนั้นเนี่ย หากมนุษย์เราทุกๆคนอยู่ร่วมกันแล้วสามารถสร้างความรักความอบอุ่นได้ ทั้ง ต่อตัวเราเองบุคคลที่อยู่ใกล้ชิด ครอบครัวและสังคมแล้วเนี่ยจะช่วยให้ทุกคนมีความรักความภาคภูมิใจได้ครับ นั่นคือเรื่องราวของ ชีวิตและคุณค่าของชีวิตครับชีวิตที่มีคุณค่านะครับคุณผู้ฟังครับ จะต้องเป็นชีวิตที่ มีความภาคภูมิใจ ชีวิตที่มีที่พึ่ง ชีวิตที่รู้สึกว่ามีคุณค่า ชีวิตที่รู้สึกว่ามีความหมายแล้วก็ชีวิตที่รู้สึกว่า มีความรักครับ การที่จะทำให้บุคคลที่เราดูแลทุกๆคนอยู่ร่วมกันแล้ว เป็นบรรยากาศที่มีความภูมิใจและมีความรักเนี่ย ทั้งในครอบครัวส่วนตัว ในสถานศึกษาในสถานที่ทำงานหมายรวมไปถึงสังคมระดับใหญ่ด้วยในระดับมหภาคของทั้งประเทศและทั้งโลกเนี่ยนะครับ ถ้ามนุษย์ทุกคนอยู่ด้วยความภูมิใจ เป็นที่พึ่งซึ่งกันและกัน มีคุณค่ามีความหมายซึ่งกันและกันแล้วก็มีความรักกันอย่างประมาณไม่ได้นะครับซึ่งความรัก ในลักษณะ ทางศาสนาปรัชญาเนี่ยเช่น ความรักแนวพุทธนี่ก็คือเมตตาครับคือ ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข แล้วก็ปรารถนาให้ ผู้อื่นพ้นทุกข์ แล้วก็มีความยินดีปรีดาในคุณงามความดีของผู้อื่น นะครับแล้วก็อุเบกขาในบางเรื่องราวที่ยากที่จะแก้ไขนะครับคืออุเบกขาทางด้านความรู้สึกแต่ทางด้านพฤติกรรมนั้นต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปตามเหตุตามผลนั่นเองนะครับ แม้ใน ศาสนาคริสต์ก็บอกว่าเป็นศาสนาแห่งความรักครับ รักตัวเองรักผู้อื่นรักเพื่อนบ้านรักพระเจ้านะครับเป็นศาสนาแห่งความรักครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกๆคนอยู่ร่วมกันแล้วเต็มไปด้วยความรักเนี่ยเชื่อว่าชีวิตทุกคนจะมีคุณค่ามีความหมายครับ แล้วเมื่อเจอปัญหาชีวิตอะไรเกิดขึ้นก็จะปรับตัวได้ครับ ดังนั้นวันนี้ก็ใคร่สรุปอย่างนี้นะครับว่าการที่จะสร้างชีวิตของตัวเราเองของบุคคลที่เราดูแล ทั้งคนในครอบครัวคนในสังคมในสถานศึกษาสถานที่ทำงานแล้วก็ภาพรวมของทั้งสังคม ให้มีพลังสุขภาพจิตที่ดีเนี่ย จะต้องทำห้าอย่างดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง รู้จักชื่นชมยินดีซึ่งกันและกันนะครับค้นหาความดีของกันและกันแล้วชื่นชมยินดี ข้อสองครับจะต้องสื่อสารต่อกันด้วยความเป็นมิตรนะครับทั้ง ภาษากายภาษาพูด เนื้อหาของภาษาเต็มไปด้วยการแสดงความห่วงใยใส่ใจยกย่องชื่นชมขอบคุณขอโทษให้อภัยและไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมาข้อสามครับต่างคนต่างเป็นที่พึ่งพิงแก่กันและกันได้ไม่ทอดทิ้งกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้ในยามที่ ยามลำบากยากเข็ญเนี่ย จะต้องมีใครสักคนที่พึ่งพิงได้หรือตัวเราเองก็ต้องเป็นใครสักคนหนึ่งที่เป็นที่พึ่งพิงให้กับผู้อื่นได้ครับ ต่อมาข้อสี่ครับสร้างความงะสร้างความหมายที่ดีงามต่อกันและกันนะครับ คุณค่าและความหมาย ต่อชีวิต ต่อเหตุการณ์ต่อเรื่องราวของชีวิตตั้งแต่เด็กจนสูงอายุเนี่ย หาความหมายที่ดีๆให้กันและกันแล้วก็หยิบยกโอกาสสำคัญของชีวิต มาแสดงความชื่นชมยินดีกันเนี่ยนั่นคือการให้คุณค่าและความหมายที่ดีงามต่อกันครับ และสุดท้ายข้อห้าครับ ดูแลเอาใจใส่และเรียนรู้ซึ่งกันและกันยอมรับในความแตกต่างระหว่างบุคคล นี้คือการแสดงความรักที่ยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้ มนุษย์ทุกๆคน มีชีวิตอยู่อย่างมีความหวังมีความหมายมีที่พึ่งแล้วก็มีคุณค่าและมีความรักครับหากเราทุกๆคนปฏิบัติได้เช่นนี้ สังคมจะเป็นสังคมแห่งความภาคภูมิใจแล้วเชื่อว่าปัญหาด้านสุขภาพจิตปัญหาการปรับตัวหรือเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะรุนแรง แค่ไหนแล้วมารุมเร้าชีวิตเราเนี่ยเราก็จะทนแล้วก็ปรับตัวได้และทำใจได้เพราะว่า เกิดจากภูมิต้านทานทางจิตใจที่เป็นชีวิตที่มีคุณค่านั่นเองครับ วันนี้ครับวุฒิพงษ์ ถายพิงค์ก็ขอลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีมี ความรักมีคุณค่ามีความหมายมีความหวังและมีชีวิตที่มีคุณค่าด้วยกันทุกๆคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยิ้มหรือยังคะ
ยิ้มยิ้มกันเถิดนะยิ้มนั้นพาคลายเศร้า ยิ้มทำให้คลายเหงายิ้มพาเราเพลินใจ ยิ้มนั้นพาสุขล้ำทำเรื่องยากเป็นเรื่องง่าย ยิ้มให้กันที่ไรเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี ส่งยิ้มส่งยิ้มให้กันเป็นสื่อสัมพันธ์ผูกมิตรไมตรี ส่งความรักผ่านรอยยิ้มที่ยินดี จากวันนี้เราจะยิ้มให้แก่กัน ยิ้มยิ้มเธอและฉันยิ้มให้กันทุกวัน ยิ้มพาใจสุขสันต์สร้างสัมพันธ์สดใส ยิ้มจะสร้างความหวังเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ยิ้มให้กันที่ใดโลกสดใสสวยงาม ยิ้มยิ้มกันเถิดนะยิ้มนั้นพาคลายเศร้า ยิ้มทำให้คลายเหงายิ้มพาเราเพลินใจ ยิ้มนั้นพาสุขล้ำทำเรื่องยากเป็นเรื่องง่าย ยิ้มให้กันที่ไรเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี ส่งยิ้มส่งยิ้มให้กัน